ดูทรงแล้วนะมันเป็นรัฐบาลเดิมเพิ่มเพื่อไทยกับประชาชาติเข้าไป
อืม ครับ
ประมาณนั้นไหม
ใช่ครับ
อาจจะลอยแพพรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียวในรัฐบาลเดิม
อืม ครับ
จริงไหม
จริงครับ
นะมีแนวโน้มอย่างนั้นนะครับ
มีแนวโน้มสูงนะครับ
มีแนวโน้มอย่างนั้นนะครับไปดูเกมเพื่อไทยก่อนนะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากสลัดก้าวไกลหรือจะถีบส่งก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านแล้วเนี่ยเขาเดินเรื่องการรวมเสียง
ครับ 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 อืม
ให้ได้251ขึ้นนะ
ครับ
แล้วก็ต่อรองลุงใดลุงหนึ่งเนี่ย
ครับ
บวกกับสวอีกประมาณ
100ครับ
100ก็จะทำให้โหวตพอโหวตปั๊บเนี่ยจะได้400ทันที
ใช่ครับ
นะครับหรือสุดท้ายเนี่ยอาจจะเอา2ลุงเลย
ครับ
นะพรรค2ลุงนะครับแล้วก็ เส้นทางที่2เนี่ยที่เราดูแต่ไม่เกิดแล้วนะฮะ
ครับ
ที่ตอนแรกจะรวมให้ได้251แล้วไปบวกกับก้าวไกล
ครับ
ดูปฏิกิริยาตอนนั้นวันที่9นึกว่าจะเป็นเส้นทางนี้แต่จริงๆไม่คุยกันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆแล้วพอไปคือพอเดินข้ามไปเนี่ย
ครับ
ทางก้าวไกลก็ มาคุยให้เราฟังทีหลังนะครับว่าจริงๆไม่ได้มีไปขอขมาแล้วก็ไม่ได้ชวนให้โหวตให้เลย
เพราะว่าเขาเพื่อไทยก็ตระหนักไงหนึ่งนะครับพรรคอะไรนะพรรคที่ร่วมใหม่เนี่ยเขาทุกคนประกาศว่าห้ามเอาก้าวไกล
นะครับ ครับ ครับ
สองเนี่ยสวบางส่วนเนี่ยที่ไปคึกคะนองตัวเองว่าตัวเองถืออำนาจในการจะจัดรัฐบาลเนี่ยบอกว่าถ้าก้าวไกลโหวตให้ก็แสดงว่ามีนัยยะ
อืม อ่า อ่าครับ
อันนี้ผมว่าสวเนี่ยผมก็พูดหลายครั้งนะว่า <laughs> มันเยอะไปอะนะไอ้บรรดาเนี่ยทบทวนตัวเองได้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ไปดูจังหวะก้าวของก้าวไกลนะฮะ
ครับ
ตลอดหลังจากที่
ของเพื่อไทยนะครับ
ของเพื่อไทยนะหลังจากสลัดก้าวไกลแล้วเขาทำอะไรบ้างครับ
ครับ ใช่ครับ ครับก็คือวันที่4สิงหาเนี่ยพอเลื่อนโหวต
ครับ
นายกเนี่ยนะครับวันจันทร์ที่7นะครับก็มีการจับมือนะฮะกับพรรคภูมิใจไทยทันทีนะครับแถลง212เสียง
ครับ 212 เสียงนะ
ครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับจากนั้นก็มีการเปิดตัวต่อเนื่องครับวันที่9ครับ
ครับ วันที่9
ถัดไปวันหนึ่งแถลง6พรร่ค
เพิ ม12เสียง16เสียง
16เสียงนะครับ
เป็น
ใช่ครับ
228 นะครับและวันที่10 เพิ่มเสียงคุณวราวุฒินะอีก10 เสียง
มาแถลงอีก 10 เสียง ชาติไทยพัฒนาครับ
ครับ
เป็น238
238 ตอนนี้9พรรคใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
9พรรคและก็ดูถ้าน่าจะเป็นรัฐบาลอย่างน้อย
ครับ
11พรรค
ครับ
อย่างน้อยนะ
ใช่ครับ
อย่างน้อย11พรรคนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขารอการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
ตอนนี้ 16และก็คาดหมายตอนแรกนะว่าจะโหวตวันที่18 สิงหาแต่มีข่าวใหม่
วันที่ 16 ครับ ครับ มีข่าวใหม่ใช่ครับว่าจะโหวตไม่21ก็22
ครับน่าจะเป็นอย่างนั้นไปในจังหวะ9เนี่ยนะไปดูช็อตเด็ดของเพื่อไทยนะฮะภาพเนี่ยเรารวบรวมภาพเด็ดๆของเพื่อไทยในช่วง
นู่นเลยนะฮะครับ ครับ ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมานะไปดูนะอันนี้ภาพแรกนี่ตอนนั้นจับมือกับเสี่ยหนู
ครับ
เสี่ยหนูภูมิใจไทยนี่วันที่ 7 นะไปที่
อันนี้วันที่ 7 ครับ
เพื่อไทย
ใช่ครับ
ไปเพื่อไทยถูกล้อม
ครับ
มีทะลุวังทะลุแก๊สทะลุวังใช่ไหม
ทะลุวังครับ
ไปแล้วก็กลับไม่ค่อยได้คุณ อะไรนะ
คุณพิพัฒน์ลงมาปะทะคารมเลยนะครับ
พิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ย ต้องแบบว่าลุยม็อบปะทะคารมกัน
ใช่ครับ ครับ
นะครับแต่ม็อบก็โหดไปหน่อยนะ
ครับ
ผมว่าก็เกินไปนะอันนี้เราพูดตรงไปตรงมานะอะไรที่เกินไป
มีปาขวดโดนนักข่าวด้วยนะฮะ
ฮะใช่ก็เกินไป
ครับบาดเจ็บกันไปครับ
นะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยนี่คอมเมนต์ม็อบหน่อยนะฮะพอทำอะไรที่มันเกินเลยไปเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้รับความเห็นชอบจากพี่น้องประชาชน
สังคมรับไม่ได้ ครับ
รับไม่ได้ช็อตเด็ดที่2ภาพเมื่อสักครู่นะฮะ
ครับ
จะกลับมาให้เห็นนะว่าอันนี้เกิดขึ้นวันที่ 9นะฮะ
วันที่ 9 ครับอันนี้จับอีก6 พรรค
อันนี้คุณสุวัฒน์และก็พรรคเล็กต่างๆเนี่ยกลับมา16
อีก6พรรค ใช่ครับ
เสียง
ครับพรรคใหญ่ที่สุดก็คือประชาชาติ
ฮะ
คนทางซ้ายของ
ครับ คุณทวีสอดส่อง
ครับ
นะ
ของพี่อ้วนนะครับคือคุณทวีสอสอง9เสียง
ครับ 9เสียง
นะครับแล้วก็เป็นชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้านะครับ2เสียงแล้วก็มีเพื่อไทยรวมพลังที่หัวหน้าพรรคไม่ได้ไปแต่ว่าส่งเลขาธิการพรรคไปครับ
ครับ ครับ และช็อตเด็ดอีกอันหนึ่งของวันที่10ก็คือ
ก็คือคุณท็อปวราวุฒิ
คุณท็อปวราวุธไปเพิ่มอีก 10 เสียง
ชาติไทยพัฒนาครับ
นะเนี่ย รูปนี้นะที่เพิ่มไป10 เสียงนะครับก็วันที่10คือให้เห็นว่า
ครับ
เส้นทางทำแล้วพยายามทำอยู่ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
ครับ ครับ
นะฮะเหมือนยืมมอตโต้ของลุงตู่มายังไงไม่รู้
ลุงตู่มาครับ
นะครับและในวันเดียวกันวันที่9 นะ
ครับวันที่ 9ครับ
วันที่9ผู้นำตัวจริงของพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะรูปจะเห็นนะผู้นำตัวจริงของพรรคเพื่อไทยคนนี้
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร
ครับ
นะ เดินนำทัพเลยนะ
นำทัพเลยเดินข้ามฝั่งฮะ
นะ
ครับตึกก็อยู่ตรงข้ามกันนะครับของที่ทำการพรรคเพื่อไทยกับของพรรคก้าวไกลเดิมนะครับก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอาคารไทยสมิตก็ตามข่าวบอกว่าจะไปขอเข้ามาแล้วก็ไปชวนให้โหวตให้
ครับ แต่จริงๆอ่ะ
แต่จริงๆแล้วบอกไม่ได้ไปชวนครับไปแจ้งให้แจ้งเพื่อทราบ
ไปแจ้งทราบว่าทำไมไม่เอาเพื่อก้าวไกลและทำไมต้องไปเอาลุง
<laughs> ใช่ครับ ครับ
นะ ช็อตนี้นี่พี่ก๊อฟนะถ้าเห็นช็อตเนี่ยนะในรูปเนี่ยจะเห็นว่าศูนย์รวมและความเป็น คนนำเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่คุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่ครับ
ไม่ใช่คุณหมอชลน่าน
ใช่ครับชัดเจนเลย
ชัดเจนนะ
ครับ
และเราไม่เห็นใครรู้ไหมไม่เห็นคุณเศรษฐาทวีสิน
ครับ
แปลว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย ศูนย์รวมการนำหรือศรัทธาของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะอยู่ที่คุณอุ๊งอิ๊งมากกว่า
ใช่ครับ
หรือคิดยังไง
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยผมคิดว่าคุณเศรษฐาเนี่ย
เป็นไปตามนั้นเลยครับ
คือพอเป็นนายกก็จะบริหารยากนะเพราะว่า
ครับ
ภาวะผู้นำเนี่ยไปอยู่ที่คุณอุ๊งอิ๊งมากกว่านะครับ
ครับ
เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งนะเพราะฉะนั้นเราไปโฟกัสเรื่องคุณอุ๊งอิ๊งนะคุณอิ๊งบอกว่าไงในการตั้ง
ครับ ครับ
รัฐบาลที่เพื่อไทยจะทำ
ครับก็คือมา คล้ายๆมาอธิบายถึงเหตุผลที่ต้องทำนะครับบอกว่าเราบอกจะปิดสวิตช์สวถ้าเราแลนสไลด์แต่วันนี้เราทำไม่สำเร็จนะครับเมื่อไม่
ครับ แปลว่าเพราะไม่แลนสไลด์
<laughs> ใช่เมื่อไม่แลนสไลด์นะฮะเมื่อไม่สำเร็จเนี่ยเราในฐานะพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับ2ต้องจัดตั้งรัฐบาลเราก็ต้องพยายามเต็มที่ที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ครับ
ครับ อันนี้พูดปูทางไว้นะที่จะตั้งรัฐบาลจำเป็นต้องเอาขั้วเก่ามาสลับอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
เพราะหนึ่งเนี่ยประชาชนไม่ได้ให้
ครับ
อำนาจมาแบบเต็มที่
ใช่ครับใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นผิดเพื่อไทยผิดไหมก็ไม่ผิดเพราะประชาชนไม่โหวตให้เอง
<laughs> ก็ไม่ผิด <laughs> ครับ
จำเป็นต้องตั้งรัฐบาลถูกไหม และก็ในการแถลงทุกครั้งเนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยจะบอกตลอดนะฮะ
ครับ ครับ
ว่านี่คือจัดตั้งรัฐบาลพิเศษ
รัฐบาลพิเศษครับ
รัฐบาลพิเศษไม่ใช่รัฐบาลที่จะ อะไรเป็นรัฐบาลผสมปกติเป็นรัฐบาลพิเศษและเพื่อไทยเนี่ยพยายามบอกว่า
ครับ
รัฐบาลพิเศษนี้จะอยู่ไม่ครบเทอม อันที่หนึ่งนะ
ครับ
และจะต้องทำ3ภารกิจมีอะไรบ้างครับ
ครับก็คือแก้วิกฤตรัฐธรรมนูญนะฮะแก้วิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็แก้วิกฤตด้านความขัดแย้งครับ
ครับ ตอนแรกก็มีแนวโน้มจะเอาทุกพรรคในตามรูปนี้
ครับ
เข้ามาแต่ตอนหลังเนี่ยล่าสุดเนี่ยเมื่อ ประมาณวันสักวันพฤหัสเขาบอกว่าปิดพรรคสุดท้ายไปแล้วนะ
ครับก็คือประชาธิปัตย์นะครับ
ไม่เอา ประชาธิปัตย์นะครับแถลงการของเพื่อไทยนะ
ครับ
ใน3ครั้ง3วันที่เปิดตัวเนี่ย
ครับ
ข้อความเหมือนกันไหม
ข้อความคล้ายๆกันมากนะครับก็คือสาระสำคัญใช่ฮะสาระสำคัญก็คือเป็นรัฐบาลพิเศษอย่างที่ว่าสลายขั้วนะฮะสลายขั้วก็คือดึงทุกฝ่ายเข้ามาร่วม
เหมือนกันแหละ ฮะเปลี่ยนแค่ชื่อพรรค ครับ ดึงทุกฝ่ายเข้ามา
จริงๆแล้วโดยนัยยะเนี่ยคล้ายๆกับจะเป็นรัฐบาลแห่งชาตินั่นแหละนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้คำนี้
รัฐบาลแห่งชาติไม่ได้เพราะยังมีฝ่ายค้าน
นะฮะ ครับ
ยังไม่เอาถ้ารัฐบาลแห่งชาติต้องเอาก้าวไกล
ครับ
นะอันนี้เขาสลายขั้วไม่เอาก้าวไกลปล่อยก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านและก็ประชาธิปัตย์ตอนแรกก็อยากได้เหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยมันมีหลายเงื่อนไขหนึ่งคนในพรรคบอกว่าประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลตอนนั้นไป
ครับ ครับ
สั่งปราบเสื้อแดงกลายไป99 ศพนะก็เป็นความแค้นอยู่
อ๋อครับ อืม
สองต่อสู้กันมาตั้ง24ปี
ครับ
ใช่ไหม
อืมใช่ครับ
22 22 22 ปี
ครับ ครับ
นะก็ยังมีความเจ็บแค้นอยู่อันที่3เนี่ยประชาธิปัตย์ก็เรียกว่าอกแตก
ครับ
เป็นพรรคอกแตกไม่ได้เป็นเอกภาพทะเลาะกันอยู่หาหัวหน้าพรรคใหม่ยังไม่ได้หากรรมการบริหารพรรคไม่ได้
อืม ฮะ ครับ เกิดดึงมาร่วมแล้วเดี๋ยวจะวุ่นวายนะฮะคือตอนไปทำงานจริงๆเนี่ย
นะครับ ใช่ใช่ ก็ไปทำงานจริงๆกลายเป็นว่าพอคุณชวนคุณจุรินทร์คุณบัญญัติหรืออีกคนนึงอะประท้วงหรืออภิปราย
อ่า ครับ
กลายเป็นว่ารัฐบาลลอกกันเองภาพ
ใช่ครับ
แม้ว่าในทางการเมืองเข้าใจแต่ประชาชนหรือต่างประเทศเนี่ยจะบอกว่าเอ้า
ไม่เข้าใจ อืม
รัฐบาลถล่มกันเอง
ครับ
ก็เลยจะไม่เอา
ก็จะกลายเป็นคล้ายๆมีฝ่ายค้านในรัฐบาลคล้ายๆอย่างนั้น
ได้ข่าวว่าเมื่อเย็นวันพฤหัสเนี่ย
นะครับ ครับ
มีการแจ้งจากทางไกล
ครับ
ไปที่บ้านแถวแถวจรัญนะ
อืม
บ้าน